สวัสดี คุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็ สวัสดี ผู้ที่ติดตามชมคลิปอยู่นะคะ แล้วก็ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะคะ ที่คุณครูได้จัดทำขึ้นสำหรับนักเรียนชั้นป สอง นะคะ ในสถานการณ์ โควิดนะคะ เป็นการเรียนการสอนผ่านทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดนะคะ เราก็คงจะได้มาเจอกันนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ จะเป็นการ เรียนคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณครู ได้แนะนำตัวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ขอแทนตัวเองว่าคุณครูพี่จีแล้วกันนะคะ หนังสือที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น ตามที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็เป็นหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป สอง เล่มที่หนึ่งนะคะ ของสสวทนะคะ อันนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น เนื้อหาในบทที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และก็เรื่องศูนย์นะคะ แต่เรื่องที่เราจะเรียน ในสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ การนับเพิ่มทีละห้านะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือ การนับเพิ่มทีละสิบนะคะ ลูกๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนกันเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือการนับเพิ่มทีละห้า หรือจริงๆความหมายของมันก็คือนะคะ การบวกเลขเพิ่มขึ้นทีละห้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเรามี เลขนะคะ มีมี ของก็ได้นะคะ ลูกของแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีทำ สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ดูนะคะ สี่เหลี่ยมที่ลูกๆเห็นอยู่ในหน้าจอของลูกเนี่ยนะคะ รูปที่หนึ่งเนี่ยจะมีสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมด กี่รูปคะ ห้ารูปนะคะ ห้ารูปนี้ ถ้าคุณครูบอกว่านับเพิ่มอีกห้า นะคะ รูปของลูกก็จะมี เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เพิ่มขึ้นเป็นยังไงลูก เพิ่มขึ้น เท่ากับ ห้า เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปถ้าคุณครูมีและนับนับดูว่าเราได้เท่าไหร่คะจากห้าเมื่อกี้ เอาเอาห้าไว้ในใจนะคะเอาห้าเอาห้าตัวแรกไว้ในใจ แล้วก็เอานิ้วขึ้นมาห้านะคะ ห้าแล้วก็พับนิ้วไปนะคะเวลานับแล้วนับต่อไปจากห้านะคะลูก ห้าแล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่านะคะรูปรูปที่สองก็จะได้สิบ คราวนี้มาดูต่อว่า ถ้าเรามีอยู่สิบแล้วเนี่ยเราจะนับเพิ่มอีกห้า เราจะได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ เราก็เอาสิบในครั้งนี้ค่ะที่เรานับได้เนี่ยไว้ในใจ แล้วเอานิ้วขึ้นมาอีกเท่าไหร่ลูก ห้านั่นเองนะคะ นับไว้ในใจสิบแล้วอ้าว นับต่อจากสิบไปคือเลขอะไรเอ่ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และ สิบห้าเราไปดูซิจริงหรือเปล่า อ่าสิบห้าจริงๆด้วย คราวนี้เราเอาสิบห้าไว้ในใจอีกแล้วเรานับเพิ่มไปอีกห้า สิบห้าไว้ในใจแล้วเอานิ้วขึ้นมาอีกห้า สิบห้าแล้วก็เป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบไปดูซิใช่หรือเปล่าอ่ายี่สิบจริงๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆนับเพิ่มไปครั้งละห้าทุกครั้งเนี่ยนะคะลูกจะสังเกตเห็นว่า อ่าเราจะได้เนี่ยค่ะเลขเนี่ยห้าเนี้ยที่เราเพิ่มเข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ แล้วถ้าเรามีอยู่ยี่สิบอีก เราก็นับเพิ่มไปอีกครั้งทีละห้าก็ยี่สิบแล้วก็เป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อ่าดูที่ตรงไหมตรงเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าที่เรา นับไปเนี่ย คำตอบมันใช่หรือเปล่าที่เราดูไว้ อ่าตัวแรก ได้ห้า หลายๆคนนะคะเคยเล่นเกมปิดตาซ่อนแอบ <laughs> บางคนเนี่ยจะนับปิดตาไว้ปั๊บแล้วนับหาเพื่อนเพื่อนบอกเอ้านับหนึ่งถึงร้อยโอ้โหนับหนึ่งถึงร้อยนี่นานมากเลยค่ะกว่าจะเปิดตาแล้วไปหาเพื่อนได้เพราะฉะนั้นบางคนก็บอก เอ้ยเรานับทีละห้าได้ไหมอ่ะเราเวลาเราเล่นซ่อนแอบเนี่ย เราจะชอบอ่านับให้เร็วเพื่อจะได้วิ่งไปหาเพื่อนเร็วๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะนับทีละห้านะคะลูกนับเลยค่ะ ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบหกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าแปดสิบแปดสิบห้าเก้าสิบ เก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเมื่อเรานับ ด้วยห้าเนี่ยเราจะนับได้เร็วมากเลยแล้วก็เราจะไป เปิดตาแล้วก็ไปหาเพื่อนที่แอบเราอยู่ได้อย่างสบายเลยนะคะอันนี้เพื่อนๆเอาไป ใช้ประกอบในการเล่นปิดตาซ่อนแอบได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเลขเหล่านี้ค่ะ เราเรียกว่าอะไร จำนวนห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยนะคะแสดงการนับเพิ่มทีละห้า อ่านออกมาเป็นจำนวนได้คือ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบและ ยี่สิบห้าแต่ถามว่ามีจำนวนอีกไหมมีอีกเยอะแยะเลยค่ะแล้วแต่เราจะเริ่มต้นนับที่เลขอะไรก็ตามนะคะ แล้วเราจะนับที่เลขอะไรก็แล้วแต่ค่ะแค่เราเอานิ้วขึ้นมาห้าเราก็สามารถนับต่อจากเลขนั้นไปและหาคำตอบได้อย่างง่ายดายเลย เดี๋ยวเรามา ดูแบบฝึกกันนิดนึงนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ โจทย์สั่งเราว่ายังไงเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขาบอกว่า เริ่มต้นจากตัวเลขที่กำหนดให้ นับเพิ่มทีละห้าไปอีกสามจำนวนโอ้ ตื่นเต้นจังเลยไม่รู้โจทย์จะให้เรายากหรือเปล่า อ่ะไปดูข้อที่หนึ่งกัน โอ้ข้อที่หนึ่งให้เรามาเป็นเลขเจ็ด เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีนะ วิธีทำก็คือจำนวนที่หนึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เราเอาเลขที่เรามีอยู่เนี่ย เก็บไว้ในใจนะคะแล้วเอานิ้วขึ้นมาเท่ากับจำนวนที่เขาบอกว่าเพิ่มทีละอ่าเขาบอกว่าเพิ่มทีละห้าก็เอานิ้วขึ้นมา ห้า เอาเจ็ดไว้ในใจค่ะ ต่อจากเจ็ดก็คือ แปดแล้วก็พับนิ้วเลยแปดแล้วก็พับนิ้วนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ้าวเรามาดูซิว่า เลขตัวต่อไปที่ต่อจากเจ็ดไปห้าเนี่ย จะเป็นสิบสองหรือเปล่า ถ้าเป็นสิบสองแล้วก็ เราจะได้ ชื่นชมผลงานของเรากันอ่ะไปดูกันค่ะ สิบสองจริงๆด้วยโอ้แต่ เขาเฉลยมาให้หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อต่อไปเนี่ยคุณครูจะให้ลูกคิดในใจนานนิดนึงนะ เพื่อจะได้รู้ว่า ลูกๆเนี่ยคิด บวกห้าเนี่ยเร็วไหมอ่ะแต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยเรายังไม่มั่นใจเลยว่าที่เขาให้มาเนี่ยจะถูกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่เขาให้เรามาเนี่ยถูกหรือเปล่าตัวนี้เรานับแล้วถูกแล้ว ทีนี้เราอยากรู้ว่าสิบเจ็ดเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่าเนี่ยเขาเฉลยมาถูกไหมนะ เราก็ลองเอาสิบสองไว้ในใจและเอานิ้วขึ้นมาห้านับต่อจากสิบสองไปอีกห้านะคะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเป็นไงคะคำตอบของเขา ถูก อ่ะต่อจากสิบเจ็ดไปอีกห้า สิบเจ็ดไว้ในใจสิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ถูกอีก อ่ะคราวนี้ เด็กๆจะได้แสดงฝีมือแล้วนะคะ โจทย์ข้อที่สองเป็นเลขกี่หลักเอ่ย โอ้เป็นเลขสองหลักเลขสิบหกนะคะ จำไว้นะคะว่าเขาถามเลขอะไรให้เอาไว้ในใจ แล้วให้เพิ่มเท่าไหร่ให้เอานิ้วขึ้นมาเท่านั้น เขาให้เพิ่มทีละห้าก็เตรียมนิ้วไว้เลยห้านะลูกนะ เอาสิบหกไว้ในใจ ต่อจากสิบหกก็คือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่าจำนวนแรกก็คือยี่สิบเอ็ด ไปดูดิถูกหรือเปล่า จำนวนแรกเราคิดถูก มาดูซิว่าที่เขาเฉลยมาทั้งแถบเนี้ย ถูกหรือเปล่า ยี่สิบเอ็ดไว้ในใจ นับอีกห้า ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถูกหรือเปล่าคะลูก ถูกอีกแล้ว อ่ะยี่สิบหกไว้ในใจ เอาอีกห้า ยี่สิบหกแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ อ่ะเป็นไงบ้างคะ ยังไม่พอค่ะ การที่มีดจะคมได้ก็ต้องลับบ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องลับอีกนิดนึงเอาอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะคราวนี้เป็นเลขสี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองต่อให้เป็นเลขหลักร้อยเราก็ไม่กลัวค่ะแต่ว่าแค่เลขสี่สิบสองเนี่ย จิบใจมากสำหรับพวกเราใช่ไหมคะลูกเพราะฉะนั้นเอาทำยังไงเอ่ย เอาสี่สิบสองไว้ในใจแล้วก็เอานิ้วขึ้นมาอีก ห้า สี่สิบสองแล้วก็ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เราจะไม่เฉลยก่อนคราวนี้เราจะเขียนไว้ก่อนว่าเราคิดได้สี่สิบเจ็ดอ่า คราวนี้เราจะคิดต่อไปเลยเราจะดูเฉลยทีเดียวเลย สี่สิบเจ็ดแล้วเอานิ้วขึ้นมาอีกห้า สี่สิบเจ็ดแล้วก็ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสองดูซิว่าเราจะทำถูกหรือเปล่า ห้าสิบสองแล้วเอาอีกห้า ห้าสิบสองไว้ในใจ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เอาละค่ะ นี่คือคำตอบของเรา เราไปดูเฉลยเลยว่าเราจะตอบถูกทั้งสามข้อหรือเปล่า เป็นยังไงคะลูก ทุกข้อของเรา ถูกหมดเลยแปลว่าลูกๆคิดเป็นแล้วนะคะ เป็นไงคะง่ายไหมคะการนับเพิ่มทีละห้า ถ้าเรา นับเพิ่มทีละห้าเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้เป็นเรื่องง่ายนะคะลูกเวลาเราไปเล่นเหมือนที่คุณครูเคยบอกว่าปิดตาซ่อนแอบเนี่ยนับเลยห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าแบบเนี้ยสนุกมากเลยค่ะสนุกมากเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กคุณครูก็เล่นค่ะเล่นปิดตาซ่อนแอบกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าห้ามเล่นตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวหาไม่เจอ <laughs> อ่ะเรามาดูเรื่องต่อไปดีกว่าค่ะ คราวนี้อุ้ยคุณครูเอาอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาเรียนอะไรคราวนี้ เรามาดูกันค่ะ คราวนี้จะเป็นการนับเพิ่มทีละสิบค่ะโอ้อันนี้สนุกมากกว่าอีกนะคะเหมือนเรามีเหรียญสิบบาทอยู่หลายๆเหรียญเลยแม่บอกว่าอ้าวนับเงินหน่อยสิลูกว่าเงินของเรามีเหรียญสิบบาทกี่บาททั้งหมดเนี่ยรวมเป็นกี่บาท โอ้แล้วเราจะนับยังไงถ้าเราไม่นับทีละสิบให้เป็นใช่ไหมแต่ถ้าเรานับทีละสิบเป็นเนี่ยสบายมาก บางคนก็ฝึกอีกเหมือนกันฝึกเล่นๆเลยอ่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย เป็นไงคะ ถ้าฝึกอย่างเงี้ย จำได้หมดเลยจำได้หมดเลยแต่ถ้าเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะลูก เดี๋ยวเรามาดู วิธีการ นับเพิ่มทีละสิบนะคะเพราะว่าไม่มีใครเกิดมาก็เก่งเลยหรอกนะคะต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะลูกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง กังวลเลยนะคะถ้าลูกๆตั้งใจเรียนลูกๆก็จะสามารถที่จะทำแบบฝึกหัดหรือว่าตอบคำถามใดๆก็ได้นะคะ ถ้าตอบไม่ได้จริงๆก็ถามครูพี่จีได้นะคะอ่ะไปต่อค่ะ เรามาดูซิการนับเพิ่มทีละสิบเนี่ยเป็นอะไรยังไงอีก เขาบอกว่าการนับเพิ่มทีละสิบก็คือ การบวกเลขเพิ่มขึ้นไปอีกทีละสิบนั่นเองเอ๊ะก็เหมือนกันนะสิกับการนับเพิ่มทีละสองแล้วก็การนับเพิ่มทีละห้าใช่ไหมแต่การนับเพิ่มทีละสิบเนี่ย มันจะ เป็นอะไรที่ลงตัวเลยค่ะลูกเดี๋ยวคุณครูมีเทคนิคให้นะคะหนึ่งอย่างแต่ว่าตอนนี้ เรามาฝึกนับด้วยนิ้วกันก่อนเพราะว่าน้องๆปสองเนี่ยยังต้อง อมองเห็นภาพก่อนนะคะลูกเราจะดูในใจเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นภาพแล้วมันจะไม่เกิดคำตอบ แต่ถ้าเรามีสิ่งของหรือว่าอะไรใกล้ตัวที่สามารถนับได้เราก็จะได้คำตอบแบบ มั่นใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สมมุติว่าเรามี อของอยู่นะคะ สิบชิ้นก็คือ อันนี้นะคะสิบเนี่ยตัวเลขที่เรามีเลยคือสิบตรงนี้นะคะ เมื่อเรามีอยู่สิบปั๊บ เขาจะให้เรานับเพิ่มไปอีกสิบ แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ เราก็เอาสิบตัวนี้ลูกมาเป็นฐานเหมือนที่พี่จีสอนเมื่อกี้ก็คือที่เอาห้ามาหรือเอาเลขอะไรก็ตามมาไว้ในใจแล้วเอานิ้วขึ้นมาห้าอันนี้ก็เช่นกันค่ะลูก เราเอาขึ้นมาสิบเลยคราวนี้ สิบก็คือ นิ้วของเราทั้งสองมือนี่เลยค่ะครบสิบพอดีเลยแล้วก็ เราสามารถนับได้นี่คือวิธีที่มองเห็นภาพนะคะแต่เดี๋ยวถ้าวิธีลัดเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกตอนหลังนะคะสำหรับคนที่ อยากจะคิดลัดเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ สมมุติว่า เรามีอยู่สิบแล้วเราต้องนับเพิ่มอีกสิบ แล้วเราจะได้เท่าไหร่ วิธีทำโดยการนับนิ้วนะคะก็คือเหมือนเดิม สิบไว้ในใจแล้วเอานิ้วขึ้นมาอีกสิบ นับจากสิบเมื่อกี้ไปเป็น สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เราไปดูซิว่า ถ้าเรานับได้เท่านั้นแล้วเราบวกเข้าไปสิบอ่ะมาดูภาพกันก่อน อ่ามีการเพิ่มมาสิบ แล้วคำตอบของเราจะเป็นยี่สิบจริงไหม โอ้ถูกจริงๆด้วย ถ้าเด็กๆสังเกตสองตัวนี้นะคะยังมองไม่เห็นภาพค่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูจำนวนที่สามและจำนวนที่สี่แล้วเดี๋ยวเราจะมองเห็น ข้อสังเกตที่เราจะทำให้ได้คำตอบในข้อถัดไปได้นะคะลูก อ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะอันนี้ถูกแล้ว คราวนี้เรามียี่สิบอยู่ในภาพนี้นะคะในภาพนี้เรามียี่สิบอยู่ ถ้าเราเพิ่มเข้าไปอีกสิบอ่าเป็นตัวสีแดงที่คุณครูเพิ่มเข้ามาเนี่ย ลูกๆคิดว่าจะเป็นเลขอะไรเอ๊ะหลายคนอาจจะคิดในใจออกแล้วว่าน่าจะเป็นเลขอะไรนะคะ บางคนก็นับทีละสิบจากสีฟ้ามาเลยว่าสิบยี่สิบแล้วก็ อ่าสามสิบแต่ถ้านับไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเราเอายี่สิบไว้ในใจแล้วเอานิ้วขึ้นมาเหมือนเดิม นะคะ เอาอีกสักตัวนะเอานิ้วขึ้นมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมยี่สิบแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าและ สามสิบนั่นเองนะคะไปดูซิถูกหรือเปล่า อ่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ย คุณครูเชื่อได้เลยว่าลูกๆคงจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะนั่นก็คือ ถ้าเราดูที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็คือเลขศูนย์เนี่ยลูก เลขศูนย์เนี่ยสังเกตว่าสามจำนวนเนี้ย จะมีเลขศูนย์อยู่ข้างหลัง ทั้งหมดเลย แต่ตัวข้างหน้าเนี่ย จะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งไปเป็นเลขสองและไปเป็นเลขสาม อันนี้คือข้อสังเกตนะคะสำหรับคนที่ชอบสังเกต ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ นะคะก็จะไม่ต้องมานั่งนับนิ้วให้วุ่นวายเลย แต่ถ้าเกิด เราทำแบบนั้นไม่ได้เราก็ นับเหมือนเดิมนะคะได้ทั้งหมดค่ะการหาคำตอบไม่มีคำว่า คือเราสามารถหาได้หลากหลายลูก บางคนก็ เดินทางมาโรงเรียนโดยการเดินบางคนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์บางคนก็มารถยนต์ ได้หมดค่ะลูกแต่เรามาถึงโรงเรียนเหมือนกัน เหมือนกันค่ะการคิดคณิตศาสตร์เนี่ย เราจะคิด ด้วยวิธีใดก็ได้แต่เราได้คำตอบเหมือนกันนะคะได้หมด แล้วแต่ใครจะถนัดวิธีไหนนะคะ อ่ะคราวนี้เรามีสามสิบถ้าเราเพิ่มมาอีกสิบ เราจะเป็นเท่าไหร่ อ่าหลายคนบอกว่าหนูคิดได้แล้วค่ะคุณครูเรามาดูที่ว่า เราคิดมันจะใช่กับคำตอบหรือไม่นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูเฉลยเลย สี่สิบเป็นไงคะ ทุกคนคิดถูกไหมเอ่ย ถ้าคิดถูกแล้วแปลว่า เราเริ่มที่จะเข้าใจในเรื่องนี้แล้วนะคะ ต่อไปถ้าเรามีอยู่สี่สิบล่ะลูก แล้วเราต้องเพิ่มอีกสิบ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะมาดูกัน ห้าสิบนั่นเองนะคะ คราวนี้ไปดูข้อต่อไปถ้าเรามีห้าสิบแล้วเราจะเพิ่มอีกสิบ อ่ะ บางคนบอกอุ้ยคุณครูเลขเยอะขึ้นอ่ะคิดยากจังเลยไม่เห็นจะยากเลยลูกเราก็เอาห้าสิบไว้ในใจเหมือนเดิม แล้วเราก็เอานิ้วขึ้นมาเหมือนเดิมอีกสิบนั่นเองนะคะแล้วก็บวกไป บวกบวกเพิ่มขึ้นไปเลย นะคะอ่ะเราบวกเข้าไปสิบ คำตอบของเราจะออกมาเป็นเท่าไหร่ หกสิบนั่นเองนะคะคราวนี้ถ้าเรามีหกสิบอ่ะเราบวกเร็วๆเลยคราวนี้ หกสิบแล้วก็เพิ่มอีกสิบกลายเป็น เจ็ดสิบนะคะ อันสุดท้ายเรามีอยู่เจ็ดสิบแล้วเราจะบวกอีกสิบใส่สีแดงเข้ามา คำตอบที่ได้คือ แปดสิบนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ใครคิดได้เร็วๆบ้างแสดงว่าลูกจับ จับหลักได้แล้วนะคะในเรื่องของการสังเกตแล้วก็ในเรื่องของการนับนะคะได้ได้หลายหลากหลายวิธีนะคะ คราวนี้ เมื่อเรา เรียนไปแล้วเราก็ต้องทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดสักสามข้อนะสามข้อ เดี๋ยวคุณครูจะ ให้แบบฝึกหัดสามข้อ นับเพิ่มจากตัวเลขที่กำหนดให้ทีละสิบอันนี้เขาไม่บอกว่ากี่จำนวนนะคะแต่ว่าคุณครูก็ตั้งไว้เลยว่า สามจำนวนในแต่ละข้อเนี่ยคุณครูจะให้อย่างน้อยสามจำนวนเพราะว่าเผื่อจำนวนเดียวลูกอาจจะฟลุกถูกก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าสองจำนวนก็โอเคโอเคน่าจะได้แต่ถ้าถูกหมดทั้งสามจำนวนเนี่ยแปลว่าลูกๆมีความชำนาญขึ้นแล้วนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกัน เดี๋ยวเราจะมาดู แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งกันนะคะ อ่ะสิบสี่ค่ะ สิบสี่ ทำยังไงดีนะเอาวิธีไหนดีแล้วแต่ค่ะใครจะเอาวิธีไหนก็ได้นะคะ บางคนก็บอกว่า หนูจะเอาคิดนิ้วค่ะคุณครูเพราะว่านิ้วหนูมีพออยู่เนี่ย ก็ได้ค่ะเอานับเอาสิบสี่ไว้ในใจเอานิ้วขึ้นมาสิบค่ะ สิบสี่แล้วก็ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อ่ะเราคิดว่ายี่สิบสี่ไปดูซิถูกหรือเปล่าเอ้า นี่คือคำถามนี่เองยังไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยอ่ายี่สิบสี่ถูก ไปดูจำนวนที่ สอง จากยี่สิบสี่นับยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบสี่ อ่ะทีนี้ใครสังเกตเห็นอะไรบ้าง อ่า หลายคนบอกว่าหนูเห็นแล้วค่ะคุณครูเลขข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ เท่าไหร่คะลูกทีละหนึ่งเพราะฉะนั้น เมื่อเราสังเกตเห็นตรงนี้แล้วเลขตัวหลังเป็นไงลูก เป็นเลขตัวเดิมค่ะคุณครูอ่าเมื่อเป็นเลขตัวเดิมปั๊บแปลว่า น่าจะเป็นไปได้ไหมว่า ตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบคือ สี่สิบสี่อ่ะเราลองมาดูกันว่าเราสมมติฐานของเราจะเป็นความจริงหรือเปล่า แอบเป็นยังไงคะ คราวนี้ เมื่อเด็กๆสังเกตเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย มีสิทธิ์ค่ะที่เราจะทำข้อสอบนี้ได้เร็วเร็วมากๆเลย นั่นก็คือ ตัวเลขข้างหน้าจะเพิ่มทีละสิบถูกไหมคะแต่ตัวเลขข้างหลังยังคงเป็นเลข เดิมนั่นเองอ่ะ เราลองมาทำแบบลัดบ้างคราวนี้ สามสิบห้าตัวต่อไปลูกๆคิดว่าจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบห้าเหรออ้าวถูกด้วยอ่ะ ตัวต่อไปล่ะ ห้าสิบห้าก็ใช่นะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปไม่น่าพลาดค่ะ หกสิบห้านั่นเองยอดเยี่ยมมากค่ะ คราวนี้ ข้อสุดท้ายของคุณครูเนี่ยคุณครูเอาให้ยากเลยนะเพราะว่าเห็นแล้วว่าเด็กๆทำได้เพราะต้องยากบ้างเพื่อจะได้ ฝึกสมองให้คิดเยอะๆอ่ะเรามาดูกันแปดสิบหก จากแปดก็ต้องเป็น เก้าสิบหกเก่งมากอ่ะไปดูซิถูกไหม ถูกเอาละทีนี้พอเก้าแล้วมันจะเป็นเลขอะไรอ่ะ มันต้องเป็นเลขสิบอ่ะแล้วทีนี้เขียนยังไงล่ะคะ ก็ หนึ่งร้อยหกนั่นเองโอเคแสดงว่าเด็กๆยังจำความรู้เดิมได้อยู่นะคะเอาไปอีกจากสิบแล้วอ่ะก็ต้องเป็น สิบเอ็ด แต่ตัวเลขข้างหลังเป็นไงลูก เหมือนเดิมแต่บางคนบอกว่า คุณครูขาบางทีหนูไม่มั่นใจเลยค่ะว่าหนูจะตอบถูกไหม ง่ายนิดเดียวค่ะลูกก็เอานิ้วขึ้นมาอีกเหมือนเดิมไงอ่ะสมมติว่าหนึ่งร้อยหกแล้วใช่ไหมคะเราก็นับต่อจากหนึ่งร้อยหกไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าและ หนึ่งร้อยสิบหกดูซิถูกหรือเปล่า ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจ เราก็ต้องใช้ หลักฐานหลักฐานนั่นก็คือการที่เรานับนับจริงๆหรือบางคนบอกว่า คุณครูขาหนูไม่นับแล้วหนูมั่นใจ อันนี้อย่าประมาทนะคะบางทีอาจจะพลาดได้นะลูกนะ อ่ะทีนี้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปคุณครูบอกว่าคุณครูมีเทคนิคที่จะให้ลูกทำลัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการบวกนั่นเองนะคะสมมติว่าคุณครูให้แปดสิบหกนะคะลูก บวกกับสิบ อันเนี้ยแบบเนี้ยค่ะ เตะเนี่ยหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อนแล้วก็แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าถามว่าอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วลูกๆจะเรียนใน ประมาณ สองเดือนหลังจากนี้ไปหรือว่าอาจจะประมาณหนึ่งเดือนหลังจากนี้ไป เพราะฉะนั้นคุณครูแค่บอกแนวแนวคิดสำหรับคนที่เคยไปเรียนพิเศษมาหรือว่าคนที่ ชอบความท้าทายนะคะที่จะทำการบวกลูกก็ไปฝึกการบวกแบบ สองหลักแบบนี้มาได้เลยนะคะ แรกๆเนี่ยก็ไปบวกแบบไม่มีทดก่อนนะลูกนะจะได้สนุกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาลองฝึก มีทดกันถ้าทำไม่ได้ก็มาถามคุณครูเหมือนเดิมนะคะคุณครูก็ จะตอบคำถามให้นะคะติดต่อได้ในไลน์กลุ่มปสองนะคะลูกมีอะไรเนี่ย ติดต่อคุณครูได้หมดเลยนะคะ อ่ะต่อไป เรามาดูการบ้านกันนิดนึงการบ้านของเราเนี่ยนะคะเขาให้นับเพิ่มทีละห้าสบายมากค่ะเพราะว่าเราใช้ดินสอของเราเนี่ย ไปนับเลยเนี่ยทีละห้าไปวงไปวงได้เลยนะคะ การบ้านของเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอ่ากี่หน้านะวันนี้คุณครูจะให้ไปเดี๋ยวดูนะคะนี่หนึ่งหน้า แล้วก็ อันนี้หนึ่งหน้านะคะ การบ้านไม่ต้องเยอะค่ะแต่ว่าต้องทำนะลูกนะอ่ะสองหน้าการบ้านวันนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดลูกๆทำไม่ได้นะคะก็ ถามคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่า ไม่ไม่ได้ถามก็ไปถามคุณครูในไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูพร้อมที่จะให้คำตอบแล้วก็ เป็นที่ปรึกษาให้นะคะลูก ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะก็ คุณครูขอจบ การบรรยายคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อติดตามต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ